แต่ทานศีลภาวนาตัวที่แท้จริงมันเป็นจาคะ ทานคือทานทรัพย์ทานให้หมดเลย ออกเลย สละออกเลยทีนี้ก็ทานครอบครัว เห็นไหม ทานลูกเมีย คือตัดออกอ่ะ เพราะจากทานครอบครัวแล้ว จากการมีครอบครัวใช่ไหมมีทรัพย์มีครอบครัว แต่ทีนี้ เราจะออกจาก ความมีความเป็น มันเลยยากมันท้อ เพราะว่า ปฏิบัติเนี้ยมันไม่มีอะไรมันไม่ได้อะไรไง มันไม่เห็นมันไม่ใช่วัตถุ ใช่ไหมถ้าเราหาเงินหาทองหาสิ่งอื่นมันยังเป็นวัตถุยังพอจับต้องได้แต่เนี้ยมันจับต้องไม่ได้มันเลยเป็นสิ่งที่ น่าท้อเบื่อหน่าย นะ มันก็ท้อเป็นบางครั้งบางเวลามันก็มีผสมผสานกัน แต่ในเมื่อมันทุกข์เข้าไปทุกข์เข้าไปมันก็ใช้ได้ นะ เอาทุกข์นี่แหละมาเรียนรู้ทุกข์เข้าไปถึงทุกข์จริงๆอ่ะ นะ ทุกข์จนสุดทุกข์นะ จนยอม มันก็ต้องทำร้ายตัวเองอ่ะ จะพูดตรงๆอย่างเงี้ย คือหมดอนาคตอ่ะ หมดอนาคตทางโลกไปเลย อย่างเงี้ย
แล้วอย่างฆราวาสที่ยัง ทำมาหากินไปด้วยค่ะหลวงตาแต่ก็อยากภาวนาไปด้วยคือ ต้องทานไปจนหมดขนาดนั้นเลยไหมคะหลวงตา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันถึงจะเป็นจาคะเป็นการสละ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะฆราวาสเขาคงทำไม่ได้
ฆราวาสเนี่ยยากหน่อย มันถึงคับแคบพระพุทธเจ้าบอกคับแคบชีวิตฆราวาสที่คับแคบ คับแคบก็คือ เรา คล้ายๆเราเหยียบเรือสองแคมไม่รู้จะไปทางไหนดีอย่างเงี้ยเราไม่กล้าตัดสินใจหรอกมันถึงดึงกันอยู่
แล้วมันก็จะเหนื่อยมากด้วย
ใช่
ปฏิบัติธรรมไปด้วยปากท้องด้วย
พระถึงได้เปรียบเพราะว่าพระนี่ตัดตัวนี้ออกมานะเพราะว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วความห่วงเห็นไหมมันเป็นบ่วงตัวหนึ่ง มันจะเป็นความกังวลนั่นแหละ มันไม่สงบหรอกเดี๋ยวก็คิดถึงมันจะเป็นยังไงบ้านช่องลูกเต้า คู่ชีวิตเราอะไรทำนองเนี้ย แต่การออกมาบวชเนี่ยเป็นพระนี่จะได้เปรียบหน่อยคือ นะ เราซัดออกไปเลยฝ่ายเดียวเลย นะ
ใช่